สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมี่อัพทั้งหลาย สวัสดีในยามเช้านะคะ วันนี้ขออนุญาตที่จะมาอัปเดตข่าวสารกันสักนิดนึง เกี่ยวกับพลตรีหญิง แต่อาจจะได้ขึ้นมาเป็นพลเอกหญิงแล้วจริงหรือเปล่า เราต้องมาดูกันนะคะ เพราะฉะนั้นเข้ามาแล้วเพื่อนๆอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้นะคะ คุณหญิงอรอนงค์เราก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ด้วยจ้า เราย้อนกลับไปทบทวนความจำกันสักนิดหนึ่ง เมื่อประมาณ 5 วันที่ผ่านมาเราเคยรายงานไปเกี่ยวกับเรื่องของทางอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด เตรียมงานกฐินพระราชทานอย่างยิ่งใหญ่ที่จะมีพลตรีหญิง คุณหญิงอรอนงค์ ปิยนาฏวชิรพัทธ์ไปทำหน้าที่ผู้แทนพระองค์ ในการนี้มีการจัดแปลงนาสาธิต โคกหนองนาโมเดลที่สวนแม่หนูเพียร ของนางหนูเพียรสรภูมิ ซึ่งเป็นมารดาของเจ้าจอมอรอนงค์อีกด้วย อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมกันสำรวจพื้นที่และประชุมเพื่อเตรียมการรับผู้แทนพระองค์ พลตรีหญิง คุณหญิงอรอนงค์ ปิยนาฏวชิรพัทธ์ในวันอังคารที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านไปแล้ว ก็ต้องถือว่าได้รับการให้เกียรติอย่างมากเลย โดยมีการเกณฑ์ปลัดอำเภอสำรวจพื้นที่ประชุมเตรียมการที่จะรับผู้แทนพระองค์ โดยได้รับการประสานงานจากกองพระราชภารกิจในพระองค์ 904 ว่าในหลวงนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ทางพลตรีหญิงคุณหญิงอรอนงค์ได้เป็นผู้แทนพระองค์ไปถวายผ้ากฐินพระราชทาน ณ วัดท่าสะแบง ตำบลมะบ้า อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด ในวันอาทิตย์ที่ 10 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2516 และพื้นที่สวนของแม่หนูเพียรโคกหนองนาโมเดล บ้านฝั่งแดง หมู่ที่ 6 ตำบลอุ่มเมา อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อเตรียมการที่จะรับผู้แทนพระองค์ และมีการจัดทำแผนงานปฏิบัติในการรักษาความปลอดภัย เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติ ดูนะคะ นี่คือการเตรียมการในการต้อนรับพลตรีหญิง คุณหญิงอรอนงค์ ก็มีการใช้คำว่าสมพระเกียรติ กรมวังผู้ใหญ่ในพระองค์ระดับ 10 เป็นประธานพร้อมด้วยพลเอก นายทหารปฏิบัติการพิเศษ สำนักงานนายทหารปฏิบัติการพิเศษในพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ แล้วก็รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ทหาร ตำรวจ ผู้บริหารสถานศึกษา ภาคี เครือข่ายที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมสำรวจพื้นที่ และประชุมเตรียมการในการต้อนรับอย่างดี ต่อมามีความเคลื่อนไหวเมื่อ 5 วันที่ผ่านมาเช่นกัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาในวันอังคารที่ 15 ตุลาคม 2567 เวลา 9:30 น.ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จัดประชุมคณะกรรมการการดูแลรักษาความสะอาด และความเป็นระเบียบเรียบร้อย รวมถึงอำนวยความสะดวกแก่เจ้าหน้าที่ เตรียมการรับเสด็จ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดสุวรรณดาราราม และวัดนิเวศธรรมประวัติ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในวันอังคารที่ 15 ตุลาคม 2567 ณ ห้องประชุมบึงพระรามชั้น 1 อาคาร 1 ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธาน พร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมแล้วก็เตรียมการรับเสด็จ ต่อมาในวันที่ 16 ตุลาคมวันพุธนะคะ ที่วัดสุวรรณดาราราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็เช่นเคยนะคะ ลักษณะแบบเดิมเหมือนเมื่อวันที่ 15 เลย จัดประชุมการแล้วก็คณะกรรมการทางด้านการจัดเตรียมความพร้อม สถานที่และลำดับขั้นตอนของการจัดพิธีในครั้งที่ 1 เพื่อเตรียมการรับเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดสุวรรณดาราราม และวัดนิเวศธรรมประวัติ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในวันพุธที่ 16 ตุลาคม ในเวลา 13:30 น.ณ วัดสุวรรณดาราราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีรองผู้ว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธาน พร้อมด้วยส่วนราชการที่มีความเกี่ยวข้อง ร่วมประชุมเตรียมการรับเสด็จดังกล่าว เพราะฉะนั้นใน2ข่าวนี้นะที่มีได้อ่านไปก็คือในวันที่ 15 ในวันที่ 16 ก็คือมีการประชุม มีการตระเตรียม เพราะว่าจะต้องมีการรับเสด็จ ต่อมามาดูการอัปเดตล่าสุดนะคะของทางสำนักงานวัฒนธรรม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้มีการโพสต์เอาไว้เมื่อ 14 ชั่วโมงที่ผ่านมา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในวันจันทร์ที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 8:30 น.ณ วัดใหญ่ชัยมงคล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประชุมและจัดทำแผนการปฏิบัติถวายความปลอดภัย เพื่อเตรียมการในการรับเสด็จ พลเอกหญิงอรอนงค์ ปิยนาฏวชิรพัทธ์ คุณตกใจไหมคะ รับเสด็จพลเอกหญิงอรอนงค์ ปิยนาฏวชิรพัทธ์ เพราะเมื่อสักครู่นี้ที่มี่ได้อ่านข่าวเก่า เมื่อประมาณ 5 วันก่อนยังเป็นพลตรีหญิงอยู่เลย 5 วันให้หลังอัปเกรดขึ้นมาเป็นพลเอกหญิงอรอนงค์ ปิยนาฏวชิรพัทธ์ เป็นผู้แทนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปในพิธีสมโภชและห่มผ้าองค์พระนอน ณ วัดใหญ่ชัยมงคล อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีนายนิวัฒน์รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยส่วนราชการที่มีความเกี่ยวข้องสำรวจพื้นที่และเข้าร่วมประชุมเพื่อเตรียมการรับเสด็จดังกล่าว ทันทีที่มีประกาศแบบนี้ กลุ่มคนที่ต่อต้านเจ้าคุณพระอยู่แล้ว รวมทั้งสนับสนุนทางพระราชินีสุทิดา ก็ไม่ปล่อยให้เวลาได้ล่วงเลยผ่านไป ก็โพสต์เลยนะคะว่าสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทำงานสำนักงานวัฒนธรรมยังไง การใช้ภาษายังใช้ไม่ถูก แล้วยศพลเอกนี่ใครตั้งให้คะพลตรีอยู่ดีๆแอดมินมาเพิ่มยศให้เป็นพลเอกเลย แล้วรับเสด็จใครคะ อรอนงค์เป็นเจ้าตั้งแต่เมื่อไหร่คะ เตรียมการเอิกกระเริกซะยิ่งกว่าพระราชวงศ์เสด็จมาเลยเนาะแต่ละคนแต่ละคนขยันเสนอหน้ากันออกมา ก็เหมือนที่ไม่ได้อ่านไปนะคะว่ามีสะดุดใจคำว่ารับเสด็จเนี่ยแหละ ทีนี้เราต้องมาดูกันนะคะว่าในแอดมินเพจนี้เนี่ยเขาเป็นคนเขียนข่าวเอง หรือว่ามันเป็นเนื้อข่าวที่มันมีการส่งออกมาจากสำนักพระราชวัง อันนี้ก็น่าคิดนะคะ ว่าทำไมเขาถึงได้กล้าใช้คำว่าพลเอกหญิงแล้วก็ใช้คำว่ารับเสด็จด้วยดังนั้นคนที่รักราชินีก็ไม่ปล่อยให้เวลาผ่านไปเช่นกันก็คือเขาก็เข้าไปในสำนักงานวัฒนธรรม เข้าไปในเพจเลยแล้วก็เข้าไปแท็กชื่อแล้วก็เข้าไปเขียนถามเลยเมื่อ9ชั่วโมงก่อนแต่ว่าก็ไม่มีใครตอบอะไรเลยก็จะมีกลุ่มคนที่รักราชินีเนี่ยแหละค่ะเข้าไปสอบถามว่าทำงานสำนักงานวัฒนธรรมยังไง ใช้ภาษายังไม่ถูกต้องเลย แล้วยศพลเอกนี่ใครตั้งให้คะ พลตรีอยู่ดีๆแอดมินก็ไปเพิ่มยศให้เป็นพลเอกเฉยเลย แล้วรับเสด็จใครคะออนอนงเป็นเจ้าตั้งแต่เมื่อไหร่คะ แล้วก็มีบรรดาเพื่อนๆเขานะคะก็เข้าไปเขียนคอมเมนต์ด้วยเช่นกันบอกว่าคงจะเอาใจคงจะอวยยศให้เผื่อจะได้เลื่อนตำแหน่งละมั้ง คนในคนนี้ก็หัวเราะนะคะว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละก็คือพยายามที่จะแผลบๆเจ้านายเจ้านายจะได้เห็นความดีความงามแล้วก็ปูนบำเหน็จให้ แล้วก็มีคนแซวอีกนะคะบอกว่าโอ้โหนี่กล้าใช้คำว่ารับเสด็จกันเลยทีเดียวเชียว เอาตามตรงนะคะปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามีความพิเศษ เพราะก่อนหน้านี้เราก็เคยพูดไปถึงที่เป็นธีมสีชมพูกับสีเหลืองแล้วก็มีข้าวของเครื่องพระราชทานอะไรต่างๆเป็นธีมสีเหลืองกับสีชมพูคือชมพูไปยันโบสถ์ชมพูไปยันผ้าม่าน อุปกรณ์ในการตกแต่งรวมทั้งพานพุ่มดอกไม้อะไรล้วนแล้วแต่เป็นสีชมพูแม้กระทั่งกลุ่มคนที่รักราชินีเขายังสังเกตเห็นเลยเขาก็เลยมีดักเอาไว้ก่อนว่าอย่าให้เห็นเลยเชียวนะว่าทำอะไรที่มันล้ำเส้นหรือว่าเกินหน้าเพราะว่าเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นองครักษ์ในการปกป้องพระราชินีแล้วมันก็น่าจะถูกกฎหมายด้วยแต่ว่าคุณดูนะคะในครั้งนี้นอกจากกล้าที่จะใช้คำราชาศัพท์รวมทั้งการเปลี่ยนยศให้เพิ่มยศให้กลายเป็นพลเอกหญิงแล้วตอนนี้ก็จะมีพวกบรรดาหน่วยซาสได้รับการผลักดันออกมาเยอะแยะไปหมดเลยหลายๆคนกำลังจะรอขึ้นเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ทำให้เราตัดสินใจไม่ถูกเลยว่าเราจะเล่าข่าวยังไงดีเพราะว่าเหมือนที่มี่ได้พูดไปแหละว่าถึงแม้ว่าเจ้าคุณพระนั้นจะได้รับเกียรติ ยังอยู่ในบารมีเพราะว่าทั้งโครงการธรรมนาวาวังทั้งหนังสือธรรมนาวาวังรวมทั้งพระอาจารย์ต้นก็ได้รับการสถาปนาได้รับการแต่งตั้งสมณศักดิ์ขึ้นมารวมถึงเจ้าคุณพระนะคะ ในเรื่องของแผ่นธรรมนาวาวังหรือแม้กระทั่งภาพพระราชทานซึ่งเป็นภาพของเจ้าคุณพระเองก็ได้รับเกียรติด้วยเช่นกันแต่สิ่งที่น่าจับตามองก็คือเจ้าคุณพระไม่มีโอกาสที่จะได้กลับมาในประเทศไทยไม่มีโอกาสที่จะได้ออกสื่อตามปกติดังนั้นสิ่งที่เราคิดนะคะก็อาจจะเป็นในลักษณะสเต็ปต่อไป มี่ไม่อยากใช้คำว่าเก็บเข้ากรุนะแต่มันชวนให้คิดแบบนั้นน่ะมันก็เหมือนกับละครเรื่องอะไรนะที่มีซ้อ1ซ้อ2ซ้อ3ซ้อ4คุณนายคนที่1คุณนายคนที่2คุณนายคนที่3อันนี้มันน่าจะปฏิเสธไม่ได้อะก็คืออย่างตอนเนี้ยถึงแม้ว่าเจ้าคุณพระนั้นยังคงได้รับเกียรติอยู่แต่ก็จะใช้คำว่าขึ้นหิ้งดีไหมก็คือไม่ได้อยู่ด้วยกันที่เมืองไทยไม่มีโอกาสได้กลับมาเมืองไทยแต่ก็คือเป็นใหญ่ ให้คุณไปเป็นใหญ่ที่นั่น เพราะว่าถ้าอยู่ที่เมืองไทยมันก็อาจจะอีหลักอีเหลือ ผู้หญิงสองคนอยู่ในถ้ำเดียวกันมันก็ยังไงอยู่ ดังนั้นก็เลยให้ทางเจ้าคุณพระนั้นไปใหญ่ที่ประเทศเยอรมนี ก็อาจจะเหงานิดนึง แต่ก็สบายดีไม่มีคนมาจำกัดจำเขี่ยไม่มีใครมาตรวจสอบอะไรเลย แต่พวกนางเล็กๆทั้งหลายก็กำลังเติบโตขึ้นมา ตอนนี้กำลังผลักดันกันออกมายืนเรียงหน้ามีการถอดหน้ากากด้วยนะคะ แล้วก็แต่ละคนก็มีความสะสวย เพราะว่าแต่งเนื้อแต่งตัวมากขึ้นมันจะไม่ได้เหมือนในรูปสมัยก่อน ที่เหมือนกับเรียนรอดอจบออกมาก็ผมสั้นๆอย่างนั้นเลย ไม่ได้แต่งหน้าแต่งตาอะไร แต่ว่าภาพที่หลุดออกมาคราวนี้ทุกคนก็ดูเป็นผู้หญิงมากขึ้น ก็มีการเมคอัพกันอย่างเต็มที่ ดังนั้นก็เลยมีการจับตามองโดยเฉพาะ คุณหญิงอรอนงค์เนี่ยแหละที่น่าจะมาเป็นเบอร์รองจากเจ้าคุณพระนะคะตอนนี้มีหลายคนเลยเดี๋ยวมี่ก็จะทำเป็นคลิปต่อไปกันละกัน ดังนั้นคลิปนี้เป็นที่น่าสังเกตเป็นอย่างมากเลยว่าพลเอกหญิง คุณหญิงอรอนงค์ ปิยนาฏวชิรพัทธ์เขาได้รับการประกาศราชกิจจานุเบกษาแล้วหรือยัง หรือว่านี่คือปฐมบท เพราะว่าเมื่อก่อนหน้านี้มี่ได้พูดถึงคลิปของพระต้นไปจำได้ใช่ไหมคะว่า ในหมู่สงฆ์มันมีปล่อยหนังสือเวียนในวันที่ 19 จนเขาโวยกันในหมู่สงฆ์ว่ามันจริงหรือเปล่า มันเป็นการนั่งเทียนไหมทำไมไม่เห็นมีการประกาศราชกิจจานุเบกษาเลย แต่จนแล้วจนรอดนะคะในวันที่ 21 ก็คือเมื่อวานนี้ก็มีการประกาศราชกิจจานุเบกษาออกมา เพราะฉะนั้นจับตามองค่ะ สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของเจ้าคุณพระงานนี้มีเสียน้ำตาแน่นอน เพราะว่าน่าจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่ามีการชิมลางออกมา มีการปล่อยออกมาว่าคนนี้เป็นพลเอกแล้วนะ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ก็อาจจะมีการประกาศราชกิจจานุเบกษาออกมา ถ้ามีการประกาศจริงนี่คือช้ำใจนะพูดจริงๆ ช้ำใจแน่นอนเลยค่ะ ถ้าเขาได้ขึ้นมาเป็นพลเอกหญิง คุณหญิงอรอนงค์ ปิยนาฏวชิรพัทธ์แล้วได้รับเกียรติถึงขนาดนี้ แสดงว่าคนคนนี้น่าจะมาผงาดในเมืองไทยหรือเปล่า แล้วสิ่งที่น่าจับตามองมากไปกว่านั้นก็คือ น่าจะมีนางเล็กๆทั้งหลายที่อัปเกรดขึ้นมาเต็มไปหมดเลย ที่เราได้อ่านข่าวผ่านหูผ่านตาไปก็ขึ้นมาเป็นหญิงไม่น่าจะต่ำกว่าประมาณ 5 หรือ 6 คน ดังนั้นคนพวกนี้อีกหน่อยก็จะขึ้นมาไล่กันขึ้นมาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็รู้สึกจะประมาณพันเอกหญิงกันแล้ว เดี๋ยวก็จะขึ้นมาเป็นพลตรีพลโท สุดท้ายก็มาจบที่พลเอก แต่สิ่งที่น่าคิดคืออะไรไหมคะ มีเข้าไปดูตำแหน่งของเจ้าคุณพระก็ยังคงเป็นเจ้าคุณพระ แล้วก็เป็นยศพลตรีหญิง เพราะฉะนั้นคุณเห็นไหมคะว่า คนคนนี้ถ้าเขาได้ขึ้นมาเป็นพลเอกหญิงก็คือน่ากลัวมาก แสดงว่าไม่ธรรมดา ต้องเป็นคนที่ทำดีทำถึงและถูกใจมาก ถึงขนาดที่ยกขึ้นมาเทียบ แล้วคุณรู้ไหมคะว่าถ้าเขาได้ขึ้นมาเป็นพลเอกหญิงจริง ราชินีสุธิดาก็พลเอกหญิงนะ แต่ถ้าเกิดไปเทียบกับทางองค์ภาก็เป็นพลเอกหญิงเช่นกัน แต่ถ้าเกิดไปดูที่พระเทพหรือว่าทางฟ้าหญิงจุฬาภรณ์คนนี้จะมีความพิเศษ เพราะว่าน่าจะเป็น เครือญาติเราต้องพูดอย่างนี้ก็แล้วกัน เป็นเครือญาติเป็นพระบรมวงศานุวงศ์ดังนั้นยศของพระเทพก็จะเป็นพลเอกหญิง เรือเอกหญิงพลอากาศเอกหญิง รวมทั้งทางฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ก็เหมือนกันพลเอกหญิงพลเรือเอกหญิงพลอากาศเอกหญิงแล้วก็มีคำว่าด็อกเตอร์นำหน้าอีกทีหนึ่ง ดังนั้นถ้าเกิดว่าครั้งนี้ถ้าสุดท้ายแล้วจะมีการประกาศราชกิจจานุเบกษาขึ้นมาเป็นพลเอกหญิงคุณคิดอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของพระราชินีหรือว่าเป็นแฟนคลับของทางเจ้าคุณพระคุณคิดอย่างไรคะที่คนคนนี้สามารถอัปเกรดขึ้นมาเทียบเท่ากับพระราชินีแล้ว แล้วก็ยศใหญ่มากกว่าทางเจ้าคุณพระ งานนี้มีแนวโน้มว่าคุณหญิงอรอนงค์มาแน่ เมืองไทยพังแน่ วังหลวงพังแน่จริงหรือเปล่า งานนี้แฟนคลับของเจ้าคุณพระต้องมีเสียน้ำตา เพื่อนๆได้รับฟังข่าวสารแล้วอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ในการนำเสนอข่าวนี้ด้วยจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ